พูดถึงเรื่องลูกระเบิดจรวดนะครับที่ฝั่งกัมพูชายิงมาเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าพอหยุดการปะทะกันช่วงนี้หยุดยิงกันไปแล้วเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ก็จะต้องเป็นช่วงเคลียร์ระเบิดฮะ
อืม
ช่วงเคลียร์ระเบิดในที่นี้ก็คือมันมีเหมือนกันที่มันยิงมาแล้วมันไม่ระเบิดแต่ว่ามันฝังอยู่นะครับหรือว่าอาจจะระเบิดแต่ว่าทำลายไม่หมดช่วงนี้ครับเจ้าหน้าที่ EOD ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบให้แน่ชัดนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็จะกลับเข้าสู่บ้านเรือนพื้นที่การเกษตรของตัวเองแล้วพาไปดูที่สุรินทร์กันหน่อยนะครับเจ้าหน้าที่ EOD เข้าไปทำลายเห็นว่าวันนี้ขออภัยเมื่อวานนี้เนี่ยทำลายไปเกินกว่า 12 ลูกด้วยกันไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
โอเค วงจรสมบูรณ์ วงจรพร้อม วงจรพร้อมให้เสียง ที่กำบังครับ ที่กำบัง โอ้คราวนี้
จุดระเบิดก็ที่กระบัง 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 3 2 1จุดระเบิด 2 1จุดระเบิด
จุดระเบิด ระวังสะเก็ด ระวังสะเก็ดนะครับ
นี่ฮะ
อืม
ระเบิดทำลายไปหลายลูกทีเดียวครับ เป็นช่วงที่ชุด EOD ของตชด. 21 นำโดยร้อยตำรวจเอกสัญชัยกุลสว่างหัวหน้าชุดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ร่วมกันทำลายวัตถุระเบิดตกค้างจากกระสุนปืนฝั่งกัมพูชาที่ยิงเข้ามาตกในพื้นที่ตามแนวชายแดนบริเวณป่ายางแล้วก็ไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านโนนมะยางตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักซึ่งอยู่ใกล้กับปราสาทตาเมือนธมครับก็ต้องทำลายทิ้งไปซะก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนก่อนจะกลับเข้ามาในพื้นที่เข้ามาทำการเกษตร ช่วงบ่ายวานนี้เนี่ยหลังจากช่วงเช้าชุด EOD ของตชด. 21 ทำลายลูกระเบิดไปถึง 12 ลูกนะครับ เห็นว่าหัวลูกระเบิดที่ทำลายก็มีทั้งลูกปืนคอ 100 ลูกปืนคอ 82 จรวดต่อต้านรถถังไทย 82 PG7 ด้วย เจ้าหน้าที่ชุด EOD ก็ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงสุดครับในการอุ้มหัวลูกระเบิดอย่างทนุถนอม ค่อยๆประคองไปแล้วก็เอาไปวางไว้ในหลุมที่เตรียมเอาไว้ ซึ่งหลังทำลายเสร็จสิ้นนะครับก็ทำให้มันไม่ระเบิดอีกแล้วเนี่ยสิ้นสภาพโดยสมบูรณ์ ก็มอบเศษชิ้นส่วนวัตถุระเบิดให้แก่ตำรวจสน.พนมดงรักนำเก็บเอาไว้เป็นข้อมูลหลักฐานต่อไป
อืม
ก็เอาไว้แจ้งว่าโอเคมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ก็เหมือนกับเป็นการแจ้งความตามกระบวนการตามปกติทั่วไป
ครับ